อุทยานลำน้ำมาศ พระธาตุทเมนชัย ยิ่งใหญ่ศาลเจ้าพ่อ สิ่งทอผ้าพื้นบ้าน อาหารเลื่องลือไกล มีชัยศูนย์สร้างงาน อำเภอลำปลายมาศเป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดบุรีรัมย์ ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของตัวจังหวัด ทิศเหนือติดต่อกับอำเภอชุมพวง อำเภอลำทะเมนชัย จังหวัดนครราชสีมา ทิศตะวันออกติดต่อกับอำเภอคูเมือง อำเภอเมืองบุรีรัมย์ ทิศใต้ติดต่อกับอำเภอชำนิ อำเภอหนองหงส์ ทิศตะวันตกติดต่อกับอำเภอห้วยแถลง อำเภอชุมพวง จังหวัดนครราชสีมา อยู่ห่างจากตัวจังหวัดบุรีรัมย์ สามสิบเอ็ด กิโลเมตร และอยู่ห่างจากจังหวัดกรุงเทพมหานคร สามร้อยสามสิบห้า กิโลเมตร คำว่าลำปลายมาศแยกออกเป็นสามคำคือ ลำ หมายถึงเส้นทางหรือสายน้ำ ปลาย เพี้ยนละก่อนมาจากภาษาสวยหรือคำเขมรว่าปละ แปลว่าเงิน มาศ เป็นคำสันสกฤต แปลว่าทอง เมื่อรวมกันแล้ว ลำปลายมาศจึงแปลว่า เส้นทางหรือสายน้ำเงินสายน้ำทอง เดิมบริเวณอำเภอลำปลายมาศเป็นเพียงหมู่บ้านเล็ก ชุมชนกลุ่มน้อย ไม่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ จนกระทั่งทางราชการได้สร้างทางรถไฟจากจังหวัดนครราชสีมาผ่านเข้ามาทางหมู่บ้านแห่งนี้ จึงมีผู้คนเข้ามาจับจองที่ดิน มีบ้านเรือนจำนวนมากขึ้นโดยลำดับ เมื่อเส้นทางรถไฟผ่านไปจนสิ้นสุดลงที่จังหวัดอุบลราชธานีแล้ว จึงมีคนตั้งชื่อหมู่บ้านบริเวณนี้ว่าบ้านหนองยาง ช่วงเวลานั้นเมื่อมีสถานีรถไฟแล้ว ชาวบ้านก็เรียกชื่อสถานีรถไฟว่าสถานีหนองยาง หรือสเตหนองยาง โดยในตอนนั้นบ้านหนองยางยังขึ้นกับอำเภอนางรอง อำเภอลำปลายมาศแบ่งพื้นที่การปกครองออกเป็น สิบหก ตำบล สองร้อยสิบหก หมู่บ้าน ประชากรส่วนใหญ่ทำอาชีพเกษตรกรรม สถานีตำรวจภูธรลำปลายมาศก่อตั้งเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า โดยมีสิบตำรวจเอกสมบุญ บำราชทุกข์เป็นหัวหน้าสถานี และต่อมาได้ยกฐานะเป็นสถานีตำรวจภูธรอำเภอ มีเขตพื้นที่รับผิดชอบ แปดร้อยสอง ตารางกิโลเมตร แบ่งการปกครองออกเป็น สิบหก ตำบล สองร้อยสิบหก หมู่บ้าน ซึ่งต่อมาในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ได้แบ่งการปกครองให้สภ.ทะเมนชัยปกครอง หก ตำบล แปดสิบสี่ หมู่บ้าน คงเหลือรับผิดชอบตำบลลำปลายมาศ หนองคู โคกกลาง บ้านยาง หนองโดน พะไทลิน หนองกระทิง หินโคน โคกล่าม และตำบลโคกสะอาด สถานีตำรวจภูธรลำปลายมาศตั้งอยู่เลขที่ ห้าห้า ถนนราชดำริ ตำบลลำปลายมาศ อำเภอลำปลายมาศ จังหวัดบุรีรัมย์ รหัสไปรษณีย์ ส ม หนึ่ง หนึ่ง สาม ศูนย์ โทรศัพท์โทรสาร ศูนย์ สี่ สี่ หก หก หนึ่ง สอง หนึ่ง หนึ่ง โดยมีพันตำรวจเอกสมชัย โสพลปัญญาพร ผู้กำกับการเป็นหัวหน้าสถานี มีวิสัยทัศน์ในการบริหารราชการคือ สภ.ลำปลายมาศเป็นหน่วยงานบังคับใช้กฎหมาย รักษาความสงบและความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน อย่างมีประสิทธิภาพตามมาตรฐานสากล อาณาเขตและพื้นที่ติดต่อ ทิศเหนือติดต่อกับสภ.ชุมพวง ทิศใต้ติดต่อกับสภ.ชำนิ สภ.หนองสองห้อง สภ.หนองหงส์ ทิศตะวันออกติดต่อกับสภ.ทเมนชัย ทิศตะวันตกติดต่อกับสภ.ห้วยแถลง อยู่ห่างจากตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์ สามสิบเอ็ด กิโลเมตร มีข้าราชการตำรวจในปกครองทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสิบแปด นาย ชั้นสัญญาบัตร ยี่สิบสี่ นาย ชั้นประทวน เก้าสิบแปด นาย มีรถยนต์ของทางราชการ สิบสอง คัน รถจักรยานยนต์ สี่สิบเอ็ด คัน อาวุธปืนยาว บอก คดีอาชญากรรมในพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นคดีเกี่ยวกับยาเสพติด โดยจะเป็นผู้เสพและผู้ค้ารายย่อย รับยาเสพติดมาจากพื้นที่ข้างเคียง แล้วนำมาจำหน่ายในพื้นที่ ไม่ใช่ผู้ผลิตหรือผู้ค้ารายใหญ่ ส่วนคดีอาวุธปืน เป็นอาวุธปืนไทยประดิษฐ์หรืออาวุธปืนแก๊ป จุดล่อแหลมและจุดเสี่ยงการเกิดอาชญากรรม มีธนาคาร ห้า แห่ง ร้านทอง เก้า แห่ง ร้านสะดวกซื้อ แปด แห่ง โดยในเวลากลางวันได้จัดเจ้าหน้าที่สายตรวจเดินเท้า เจ้าหน้าที่สายตรวจจราจร ร้อยเวรป้องกันปราบปราม สายตรวจรถจักรยานยนต์ ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันออกตรวจ ส่วนในเวลากลางคืน มอบหมายให้ร้อยเวรป้องกันปราบปราม และสายตรวจรถจักรยานยนต์ทำหน้าที่ออกตรวจ การปฏิบัติตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชา สถานีตำรวจภูธรลำปลายมาศได้จัดศูนย์บริการประชาชนเบ็ดเสร็จณจุดเดียวไว้บริเวณชั้นล่างของอาคารที่ทำการ แยกเป็นสัดส่วนจัดเจ้าหน้าที่คอยบริการประชาชนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยเมื่อประชาชนเข้ามาติดต่อราชการจะพบกับเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์ พูดคุยสอบถาม และให้คำแนะนำเบื้องต้น ด้านขวามือเป็นส่วนของงานเจ้าหน้าที่คดี ด้านซ้ายมือเป็นส่วนของเจ้าหน้าที่ประจำวัน และพนักงานสอบสวนคอยรับแจ้งความ ซึ่งทำให้สามารถให้บริการเบ็ดเสร็จณจุดเดียวทั้งหมด การจัดอาคารสถานที่สถานีตำรวจภูธรลำปลายมาศได้จัดให้มีที่จอดรถสำหรับประชาชนทางรถยนต์และรถจักรยานยนต์ไว้เพียงพอ มีป้ายบอกไว้อย่างชัดเจน ส่วนที่จอดรถคนพิการได้จัดที่จอดติดกับที่ทำการ จัดให้มีรถเข็นและทางสำหรับรถเข็นแยกต่างหากห้องควบคุมผู้ต้องหามีความมั่นคงแข็งแรง แยกเป็นห้องชาย หญิง เยาวชน มีกล้องวงจรปิดติดไว้ สามารถดูได้จากห้องวิทยุ และผู้บังคับบัญชา สามารถตรวจสอบการปฏิบัติงานได้ทางแอปพลิเคชันในมือถือ และได้ติดตั้งตู้แดงไว้ในห้องควบคุมผู้ต้องหา มอบหมายให้ร้อยเวรป้องกันปราบปรามและสายตรวจรถจักรยานยนต์ออกตรวจสอบความมั่นคงแข็งแรงทุกผลัด ห้องสปก.ได้จัดให้มีห้องสปก.ไว้เป็นสัดส่วนแยกชัดเจน สามารถติดต่อสื่อสารและประชุมได้ทั้งระดับภูธรจังหวัด ภาค และตล.โดยในเวลา เก้านาฬิกา เจ้าหน้าที่ประจำสปก.จะประชุมสถานการณ์ทุกวัน การพัฒนาบุคลากรในหน่วย สถานีตำรวจภูธรลำปลายมาศได้จัดให้มีการประชุม อบรมให้ความรู้ โดยมีการประชุม อบรม ประจำเดือนในแต่ละเดือน เป็นการประชุมภาพรวมของสถานี และได้เสริมทักษะการใช้อาวุธปืน เครื่องพันธนาการ หรือทักษะด้านอื่นๆ ก่อนการปล่อยแถวสายตรวจแต่ละผลัด การยกระดับการให้บริการประชาชน แบ่งออกเป็นภายในและภายนอกสถานี ภายในสถานีคือผู้ปฏิบัติหน้าที่ณจุดบริการ One Stop Service เจ้าหน้าที่งานธุรการแผนกต่างๆ ส่วนนอกสถานีคือผู้ปฏิบัติหน้าที่เจ้าหน้าที่สายตรวจต่างๆ ทั้งสายตรวจรถจักรยานยนต์ สายตรวจจราจร สายตรวจเดินเท้า สายตรวจตำบล ร้อยเวรป้องกันปราบปราม เจ้าหน้าที่ชุดสืบสวน ซึ่งได้จัดเจ้าหน้าที่รับผิดชอบตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และต้องออกพบปะเยี่ยมเยียนประชาชน สอบถามสารทุกข์สุขดิบทุกครั้งเมื่อออกตรวจต้องแสดงความเป็นมิตรที่ดี ยิ้มแย้มแจ่มใส มีบุคลิกภาพที่ดี แต่งกายสะอาดเรียบร้อย สวมเครื่องแบบสนวศูนย์หนึ่ง ทรงผมต้องสั้น ขาวสามด้าน ซึ่งจะมีการตรวจทรงผมทุกเช้าวันจันทร์และวันพฤหัสบดี จุดบริการประชาชนมีสิ่งอำนวยความสะดวกอย่างเพียงพอ คือ โต๊ะ เก้าอี้ น้ำดื่ม โทรทัศน์ หนังสือพิมพ์ วารสาร แบบคำร้อง และตัวอย่างแบบคำร้อง สิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับคนพิการมีที่จอดรถ รถเข็น ห้องน้ำคนพิการ การให้ประชาชนมีส่วนร่วมได้จัดตั้งกลุ่มไลน์ คือกลุ่มรายงานป้องกันปราบปราม สอง กลุ่ม กลุ่มรายงานสืบสวน หนึ่ง กลุ่ม กตตล หนึ่ง กลุ่ม เพื่อประชาสัมพันธ์ภารกิจสถานี พูดคุยแลกเปลี่ยน และแจ้งเหตุต่างๆ การให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการป้องกันเหตุและช่วยเหลือภารกิจเจ้าหน้าที่ตำรวจ เช่น โครงการอาสาสมัครตำรวจบ้าน อปพล อาสาสมัครกู้ภัยงานจราจร เน้นในด้านการอำนวยความสะดวกด้านการจราจรแก่ประชาชนในชั่วโมงเร่งด่วน หน้าสถานศึกษา และที่หน่วยงานหรือประชาชนในพื้นที่ร้องขอ แต่การบังคับใช้กฎหมายก็ยังคงไว้เช่นเดิม การพัฒนาและดูแลผู้ใต้บังคับบัญชา ผู้บังคับบัญชาจัดอบรมให้ความรู้ แนะนำข้อกฎหมาย และเทคนิคต่างๆเสมอ เมื่อเจ็บป่วยก็จะออกไปตรวจเยี่ยม และดูแลตลอดเวลา ความเป็นอยู่ มีการสำรวจหนี้สินข้าราชการตำรวจที่เหลือเงินไม่ถึง สองพัน เรียกมาพูดคุยสอบถาม หาแนวทางแก้ไขเป็นรายคน โดยได้มีแนวทางป้องกันปัญหาคือจะทำโครงการเงินกู้สวัสดิการของสถานี จัดให้มีอาหารกลางวัน ทุกวันเพื่อลดค่าใช้จ่ายจัดทำแปลงผักสวนครัว เน้นย้ำให้รู้จักประหยัด ส่วนการแก้ไขปัญหาคือ ให้จัดทำบัญชีครัวเรือน ตัดลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นออก ประสานไปยังสหกรณ์ออมทรัพย์ตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์ เพื่อรวมหนี้และผ่อนชำระกับสหกรณ์ทางเดียว ด้านการพัฒนาจริยธรรม ได้พาข้าราชการตำรวจเข้าวัดฟังธรรมและร่วมกิจกรรมทางศาสนาอยู่เป็นประจำ ได้จัดและร่วมกิจกรรมจิตอาสาในพื้นที่เป็นประจำทุกเดือน ได้ประชุมประจำเดือนทุกเดือน จัดให้มีการฝึกประจำสัปดาห์ทุกสัปดาห์ในวันพฤหัสบดี จัดการประชุมกตตลของสภ.ทุกสองเดือน การกวดขันการแข่งรถในทางได้ประสานและขอความร่วมมือกับสถานศึกษาในพื้นที่เพื่อหาแนวทางป้องกันและแก้ไขปัญหา เมื่อมีการจับกุมมาแล้ว จะนำตัวเด็กและผู้ปกครองมาทำทัณฑ์บนและอบรมให้ความรู้ด้วยทุกครั้ง